ครับวันนี้มาดู Philips นะครับ เป็นวิทยุ CD นะครับ โมเดล AZ382 นะครับAM รับชัดนะครับ FM ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัว CD ใช้งานปกตินะครับ เดี๋ยว เราลอง CD ก่อนแล้วกันนะครับ หน้าจอขึ้นอยู่นะครับ กด Play ก็ใช้งานปกติเลยนะครับ เลือก เพลงได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู วิทยุดีกว่าครับ FM นะครับ
สนใจ ที่นี้จึงได้ แต่มอง
แค่ เนื่องจาก ไม่ป่วย ได้ตาย
การประเสริฐที่
ดังเหมือน
ลังบาง
ของหายสา
ก็
บ้านครึ่งตึก
FM ได้ประมาณนี้นะครับ บางคลื่นก็
ซ่อมแซมไว้อย่างดี
ไม่ค่อยดังนะครับ แต่ว่า
เข้ามาอยู่อาศัยได้เลยครับ
บางคลื่นก็รับชัดเสียงดังดีนะครับ
บอกว่าเสียงดัง
มาดู AM ครับ
ใจ
5 สี 5 สูตรทั้งถุงซองสีน้ำเงิน
สตีวิออนไกลโคไซด์และอินูลิน
ที่สั่งนะเล่าให้ฟังด้วยนะครับ เริ่มต้นที่ เท่านั้น
มันไม่ออกอะพี่
ระบายออกมาเลยอย่าปล่อยให้การระบายเป็นเรื่องที่ต้องหนักใจยาระบายตรา
ก็ AM นี่รับสัญญาณได้ดีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับตัวนี้